รู้สึกดีๆทุกวันที่เรา
สวัสดีครับ พบกับผมช่อง พรีวิวเรียวเรียว วันนี้ผมพามาพบ กับ การจะ จะมาดู Xiaomi นะครับ ก็คือแท็บเล็ต จะมาอัปเดตราคานะครับ อ่า ทั้งหมดจะมีทั้งสามตัวครับ ตัวนี้ ก็คือจะเป็นตัว Redmi Pad เอส อี นะครับ แปดจุดเจ็ด นะครับผม มีสองความจุ อ่า อัปเดตราคาก็จะเป็นตามนี้นะทุกคน สี่ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ นะครับ ใส่ซิมได้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตัวแรมหก รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ตัว ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้เขามีเคสแถมให้นะครับ ตัวนี้เลย เคสแถมให้ฟรี ส่วนเรามาดูสเปคนะครับ เขาก็จะมี อ่า ตัวจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ หกพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แอมป์ แล้วก็ในส่วนของตัวความเพิ่มความจุนะครับ เป็นสองเทราไบต์เลยนะครับ แล้วก็ ดีไซน์นะครับ จอเป็น เอช ดี Plus นะครับผม อ่า มาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อมานะครับ อัปเดตราคานะครับ ก็คือตัว Redmi Pad Pro นะครับ ตอนนี้ปกติตอนแรกมา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จอนะครับ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียด สองจุดห้า เค นะครับ จอ refresh rate นะครับ เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ กล้องหน้ากล้องหลัง แปด ล้านนะครับ ใช้เป็น ซี พี ยู เป็น Snapdragon นะครับ เจ็ด เอส Gen สอง นะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า ตัวแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับผม รองรับ ชาร์จ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ความจุก็จะเป็น อ่า แรมแปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ อ่า ลื่นไหลนะทุกคน ลื่นไหลเลย เผื่อใครแบบดูราคานะครับ อันนี้ใส่ซิมไม่ได้นะ จะเป็นตัว อ่า Wi-Fi นะครับ ลื่นดีนะครับผม ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ลื่นไหล เอาไปดูคอนทงคอนเทนต์ได้เลย เพราะว่าตัวลำโพงเป็นลำโพงสี่ตัวนะครับ เป็น Dolby Atmos นะ เห็นไหม Dolby Atmos ลำโพงสี่ตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว พี่ใหญ่นะครับ Xiaomi Pad หก เอส Pro นะครับ ตัวจอนะครับผม อ่า เป็นจอ สาม เค นะครับ ความกว้างก็จะเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับผม จอ refresh rate เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ อ่า กล้องก็คือกล้องหลักห้าสิบล้าน แล้วก็บวกสองล้านนะครับ กล้องหน้า สามสิบสอง ล้าน คือแท็บเล็ต <laughs> กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะทุกคน แล้วก็ ซี พี ยู ใช้เป็นตัว Snapdragon แปด Gen สอง นะครับ หน่วยประมวลผลนี้ก็คือเชื่อหนมกินได้เลยว่ามันแรง นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ตัวชาร์จนะครับ รองรับการชาร์จนะครับ เป็น Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับผม อ่า แล้วก็ตัวความจุนะครับ อยู่ที่แรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับ อันนี้มันขยายแรมได้อยู่แล้วนะทุกคน อ่า ราคานะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ คุณจะได้แบบนี้เลย ที่ ไอ ที City Lotus หลักสี่เขามีแถมเคสด้วยผมถามเขาก่อนแล้ว ว่าเอ่อมีอะไรแถมไหม ก็คือมันจะแถมเป็นเคสที่เป็นแม่เหล็กอะครับ อ่า แม่เหล็กนะ ก็จะติดกับตรงนี้ พอเชื่อมกับตรงนี้เสร็จก็จะสามารถนะครับ อ่า พิมพ์นะครับ ถ้าใครแบบพิมพ์ต้องการใช้งานแบบพิมพ์งาน มันรองรับปากกาด้วยนะครับ แต่ปากกาก็ต้องเป็นเป็นของเขาด้วยนะครับราคาน่าจะประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม อ่า ก็อันนี้มาอัปเดตในส่วนของแท็บเล็ตนะครับผม ฝั่งของ Xiaomi นะครับ มีตอนนี้มี สาม รุ่นที่ผมดูนะ ก็ถ้าใครนะครับสนใจก็ลองเข้าไปชมที่ร้านได้เลยนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตในส่วนของราคาอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับผม กราบขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ